ทำไม นอนก็ภาวนาได้ หลายคนคิดว่า การภาวนาคือการนั่งตัวตรงหลับตาแน่วแน่ หรือเดินจงกรมไปมา แต่รู้ไหมครับ พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า แม้ในท่านอน เราก็ภาวนาได้ ถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจเกินกว่าจะลุกนั่งสมาธิ คลิปนี้แหละ คือประตูธรรมะที่ใกล้คุณที่สุด คำสอนตรงจากพระไตรปิฎก ในมหาสติปัฏฐานสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุเมื่อเดินอยู่ ย่อมรู้ชัดว่าเดินอยู่ เมื่อยืนอยู่ ย่อมรู้ชัดว่ายืนอยู่ เมื่อนั่งอยู่ ย่อมรู้ชัดว่านั่งอยู่ เมื่อนอนอยู่ ย่อมรู้ชัดว่านอนอยู่ นี่คือการยืนยันว่า การนอนก็เป็นการปฏิบัติได้เต็มร้อย เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่อิริยาบถแต่คือสติที่ระลึกรู้กายและใจในปัจจุบัน ดังนั้นคำว่าขี้เกียจไม่ใช่ข้ออ้างอีกต่อไป คุณยังนอนบนเตียงได้ แต่ก็เดินบนเส้นทางธรรมได้เช่นกัน ท่าของพระพุทธเจ้า สีหไสยาสน์ พระพุทธองค์เองเมื่อเสด็จบรรทม จะนอนในท่าสีหไสยาสน์คือนอนตะแคงขวา มือขวาหนุนแก้ม เท้าทับกันพอดี อรรถกถาอธิบายว่า ท่านี้ไม่ใช่เพื่อความสบายเพียงอย่างเดียว แต่เป็นท่าแห่งความไม่ประมาท เพราะตะแคงขวา หัวใจไม่ถูกกดทับ หายใจสะดวก มือประคองศีรษะ ไม่ใช่การนอนอย่างเกียจคร้าน แต่เป็นท่าที่เตรียมพร้อม เท้าทับกันพอดี เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงไม่เลื่อนไหล นี่คือการบอกว่า แม้จะนอนก็ยังนอนอย่างตื่นรู้ เรื่องจริงจากพระอรหันต์ ภาวนาในท่านอน มีบันทึกในอรรถกถาว่า พระอริยเจ้าหลายรูปบรรลุธรรมในอิริยาบถนอน เพราะปัญญาไม่ได้ขึ้นกับท่าทาง แต่ขึ้นกับสติและปัญญาที่ปรากฏ หนึ่งในเรื่องที่น่าจดจำ คือพระเถระบางรูปมีอาพาธไม่อาจนั่งสมาธิได้นาน พระองค์เพียงแต่นอนเจริญสติอยู่กับเวทนาที่เกิดขึ้น จนเห็นความจริงว่า ทุกข์นี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา และบรรลุอรหัตผลในที่สุด นี่แสดงว่า ถ้าแม้แต่พระอรหันต์ยังเข้าถึงธรรมในท่านอน คนธรรมดาอย่างเราจะใช้ท่านอนภาวนาเป็นประตูเริ่มต้น ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย วิทยาศาสตร์การนอน ปัจจุบันงานวิจัยด้านจิตวิทยาและประสาทวิทยาศาสตร์ พบว่า mindfulness before sleep หรือการเจริญสติก่อนนอน ลดความวิตกกังวลได้จริง ช่วยให้นอนหลับเร็วขึ้น ลดความฝันร้าย และทำให้วงจรการนอนลึก Deep Sleep สมบูรณ์ งานวิจัยของ Journal of the American Medical Association จะมา 2015 พบว่าผู้ที่ฝึกสติสั้นๆก่อนนอน มีคุณภาพการนอนดีขึ้นกว่าคนทั่วไปที่ไม่ฝึก นี่คือการยืนยันจากวิทยาศาสตร์ว่า นอนภาวนาไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่คือการบำบัดกายใจที่จับต้องได้จริง ทำไมคนขี้เกียจจึงเหมาะกับวิธีนี้ ความขี้เกียจไม่ใช่อุปสรรคถาวร แต่มันคือธรรมชาติของจิตที่อยากพักผ่อน ถ้าเรารู้จักใช้ความเกียจคร้านให้เป็นเครื่องมือ มันกลับกลายเป็นประตูธรรม หลวงพ่อชาเคยกล่าวว่า นอนก็ภาวนาได้ เดินก็ภาวนาได้ ทำทุกอย่างให้เป็นการภาวนา ใจเราจะไม่ไปไหนเลย และพระอาจารย์สมภพก็ย้ำว่า ให้น้อมจิตไปกับคำพุทโธ แม้หลับไปก็ยังมีพุทธานุสติเป็นที่พึ่ง ความหมายคือ แม้คุณจะเกียจคร้าน แต่ถ้าก่อนหลับคุณยังระลึกพุทธานุสติได้ ใจคุณก็เดินบนทางเดียวกับพระอริยเจ้าแล้ว ภาพเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย ลองนึกภาพมือถือของคุณที่ชาร์จแบตตอนกลางคืน ถ้าเสียบปลั๊กอย่างเดียวก็แค่แบตเต็ม แต่เครื่องอาจยังเต็มไปด้วยไฟล์ขยะ แต่ถ้าก่อนปิดเครื่อง คุณเคลียร์แรม ลบไฟล์ที่ไม่จำเป็น ตอนเช้า เครื่องจะลื่นไหลใช้งานง่าย ร่างกายเราก็เช่นกัน นอนหลับไปเฉยๆ คือการชาร์จพลัง แต่นอนพร้อมภาวนา คือการเคลียร์ใจให้สะอาดไปด้วย คุณจะตื่นขึ้นมาด้วยความเบา โล่ง และพร้อมรับวันใหม่ เพราะฉะนั้น อย่าคิดว่า นอนคือการขี้เกียจอีกต่อไป ถ้าคุณมีสติ แม้เพียงขณะเดียวขณะนอน นั่นคือภาวนาแล้ว คืนนี้ คุณจะนอนหลับอย่างคนทั่วไป หรือจะนอนเป็นนักภาวนา เลือกได้เลยครับ เพราะเตียงนอนของคุณอาจกลายเป็นวัดเล็กๆได้ทันที วิธีนอนภาวนา แบบไม่ต้องฝืน หลายคนพยายามนั่งสมาธิ แต่พอนั่งไปสักพัก ปวดขา เหนื่อย เบื่อ ง่วง และสุดท้ายก็เลิก วันนี้ผมจะบอกวิธีภาวนาที่ง่ายที่สุด ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องทนทรมาน คือแค่นอนแล้วก็รู้ตัวไปกับมัน นี่คือการปฏิบัติธรรมที่ง่ายที่สุด จนแม้แต่คนขี้เกียจก็เริ่มได้คืนนี้เลย ภาวนาไม่ใช่เรื่องของท่า แต่เป็นเรื่องของใจ พระพุทธองค์ตรัสชัดว่า การเจริญสติปัฏฐานสามารถทำได้ทุกอิริยาบถ เดิน ยืน นั่ง หรือนอน มหาสติปัฏฐานสูตร หัวใจสำคัญคือ การระลึกรู้กายใจตามจริง ไม่ใช่การฝืน เพราะถ้าการภาวนาต้องทำได้แค่ตอนนั่งตัวตรง คนป่วย คนแก่ หรือคนที่ร่างกายไม่แข็งแรง คงไม่มีทางบรรลุธรรมเลย ซึ่งไม่จริง แต่พระองค์เปิดทางให้ทุกคน แม้ในขณะนอนหลับตาอยู่บนเตียงก็ยังปฏิบัติได้ วิธีนอนภาวนาแบบง่ายๆ 5 ขั้นตอน 1. เลือกท่านอนที่สบายที่สุด ถ้าต้องการตามแบบพระพุทธองค์ ใช้สีหไสยาสน์นอนตะแคงขวา มือหนุนแก้ม เท้าทับกัน แต่ถ้าใครไม่ถนัดจะนอนหงายหรือตะแคงซ้ายก็ได้ หลักคือสบาย เพราะเมื่อกายสบายใจจะไม่ฟุ้งซ่านด้วยความรำคาญ 2. รู้ลมหายใจแบบไม่บังคับ ไม่ต้องทำให้ยาวหรือสั้น ไม่ต้องเพ่งให้หนัก แค่รู้ว่านี่คือลมเข้า นี่คือลมออก ถ้าลมหยาบก็รู้ว่าหยาบ ถ้าลมละเอียดก็รู้ว่าละเอียด เหมือนยืนดูเพื่อนหายใจ ไม่ใช่ไปสั่งให้เขาหายใจ 3. ใช้คำบริกรรมสั้นๆ คำยอดนิยมคือ พุทโธ ลมเข้า พุท ลมออก พุทโธ หรือสั้นกว่านั้นก็ได้ เช่น เข้า ออก อย่าพยายามท่องให้ถูก แต่ให้น้อมใจไปกับคำ ถ้าเผลอลืมคำ ไม่เป็นไร แค่กลับมาใหม่ 4. เผลอคิด ก็รู้ว่า คิดแล้ว นี่คือหัวใจของวิปัสสนา ไม่ต้องด่าว่าตัวเองไม่ดี ไม่ต้องห้ามความคิด แค่สังเกตว่า ตอนนี้ใจคิด แล้วกลับมาที่ลม ทุกครั้งที่รู้ว่าเผลอ นั่นคือการฝึกสติแล้ว 5. เผลอหลับ ก็ไม่เสียของ บางคนคิดว่า ถ้าภาวนาแล้วหลับไป แปลว่าล้มเหลว จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะช่วงก่อนหลับที่คุณยังมีสติอยู่กับพุทธานุสติ ใจคุณได้สะสมบุญแล้ว ถ้าตายไปในขณะนั้น ใจก็ยังระลึกถึงพระรัตนตรัยได้ ไปสุคติ หลวงพ่อชาเคยบอกไว้ว่า ทำให้ง่าย ง่ายจนเหมือนเด็กเล่นของเล่น เดี๋ยวใจมันก็รวมเอง หลวงพ่อปราโมทย์เคยสอนว่า แม้จะขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเลย แต่ถ้าเรารู้ทันความขี้เกียจนั้น ก็เป็นธรรมะเหมือนกัน พระอาจารย์สมภพสอนว่า ให้น้อมใจไปกับพุทโธ จนหลับไปทั้งอย่างนั้น ตื่นขึ้นมาจะพบว่าจิตยังสว่างอยู่ นี่คือวิธีของครูบาอาจารย์ที่เน้นว่า ไม่ต้องฝืน แต่ให้ภาวนาตามธรรมชาติ ภาวนาแบบสบายๆก็ได้ผลจริง บางคนกลัวว่าถ้าไม่ตั้งใจจริงจะไม่ได้ผล แต่ความจริงคือ ภาวนาไม่ใช่การทำให้เครียด ถ้าสบายและต่อเนื่อง ผลลัพธ์ยั่งยืนกว่า เหมือนการรดน้ำต้นไม้ ถ้าคุณตักน้ำราดแรงๆครั้งเดียว ต้นไม้อาจชุ่ม แต่ก็เฉอะแฉะและตายได้ แต่ถ้าคุณรดน้ำเบาๆทุกวัน ต้นไม้จะโตเองอย่างมั่นคง การนอนภาวนาก็เช่นกัน ทำทีละน้อยแต่ทำทุกคืน ใจจะค่อยๆสะสมพลังสติขึ้นมา ผลลัพธ์ที่คุณจะสัมผัสได้ หลับง่ายขึ้น เพราะจิตไม่ฟุ้งซ่าน ตื่นเช้ามา จิตใจเบา โล่ง ไม่หม่นหมอง ฝันน้อยลง ฝันสะอาดขึ้น และถ้าทำสม่ำเสมอ ใจจะเริ่มรู้สึกตัวได้เอง แม้ในเวลากลางวัน นี่คือการเริ่มต้นฝึกสติในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แค่ก่อนนอน รู้ลมหายใจเท่านั้น เพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าการภาวนาต้องนั่งขัดสมาธิเท่านั้น ภาวนาคือการมีสติ รู้กาย รู้ใจในปัจจุบัน คืนนี้ คุณไม่ต้องฝืน ไม่ต้องนั่งให้ปวดขา แค่ล้มตัวลงนอน แล้วหายใจรู้ตัวไปเงียบๆ นี่แหละ ภาวนาแบบง่ายที่สุด ที่แม้แต่คนขี้เกียจก็ทำได้ อานิสงส์ของการนอนภาวนา คุณเชื่อไหมครับ ว่าแม้เพียงคุณหลับไปบนเตียง แต่ก่อนหลับใจยังระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ บุญนั้นยิ่งใหญ่มากกว่าที่คิด คืนนี้ การนอนของคุณอาจไม่ใช่เพียงการพักผ่อน แต่คือการสร้างอนาคตใหม่ของจิตใจ พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องการนอนอย่างมีสติ ในอังคุตตรนิกาย พระพุทธองค์ตรัสถึงผู้เจริญพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติว่า ผู้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ย่อมนอนเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย ถ้าตายไปในระหว่างนั้น ย่อมเข้าถึงสุคติ นี่คือพระพุทธดำรัสโดยตรง ว่าการนอนก่อนหลับ ด้วยสติระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในชีวิต คือรากฐานของความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้น นอนภาวนา ไม่ใช่แค่ทำให้นอนหลับง่าย แต่ยังเป็นการสร้างเส้นทางไปสุคติในเบื้องหน้า 2. อานิสงส์ที่เกิดขึ้นทันทีในชีวิตประจำวัน 1. นอนหลับง่ายขึ้น เมื่อคุณภาวนาใจจะไม่พัวพันกับความคิดกังวล ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงาน ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนง่ายขึ้น 2. ตื่นขึ้นมาใจเบา การนอนภาวนาเหมือนคุณเคลียร์ไฟล์ขยะในใจก่อนปิดเครื่อง พอตื่นเช้า ใจจะปลอดโปร่งไม่หม่นหมอง 3. ฝันน้อยลง ฝันสะอาดขึ้น คนที่ทำสมาธิก่อนนอน มักรายงานว่าฝันเป็นเรื่องเบาๆ ไม่ใช่ฝันร้าย เพราะจิตถูกปรับให้นิ่งและใส 4. มีสติในชีวิตประจำวัน เมื่อทำเป็นประจำ ใจจะเริ่มมีโมเมนตัมแห่งสติ ที่ติดตัวไปตอนตื่น ทำให้คุณเผลอสติยากขึ้นในเวลากลางวัน อานิสงส์ต่อปลายทางของชีวิต นี่คือส่วนที่ลึกที่สุด และชี้ชัดว่าการนอนภาวนาไม่ใช่เรื่องเล็ก พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ตั้งอยู่ในพุทธานุสติ แม้ตายขณะนั้นก็ย่อมไปสุคติ ถ้าคนเราตายแบบไม่มีสติ จิตจะถูกแรงกรรมดึงไป แต่ถ้าตายพร้อมสติระลึกพระรัตนตรัย เส้นทางเปิดไปสู่ความดีงาม นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงเรียกว่า มรณสติแบบง่าย คือการระลึกธรรมะก่อนนอนทุกคืน แม้คุณจะไม่ได้เป็นพระไม่ได้เจริญภาวนาหนัก แต่แค่ก่อนนอนคุณภาวนา ถ้าวาระสุดท้ายมาถึงในคืนนั้น ใจคุณก็ยังปลอดภัย เรื่องเล่าจากอรรถกถาผู้บรรลุในท่านอน ในอรรถกถาเล่าว่ามีพระเถระบางรูป ป่วยหนักจนไม่สามารถเดินจงกรมหรือเข้าสมาธิในท่านั่งได้อีก ท่านจึงใช้เพียงการนอนภาวนา พิจารณาความเจ็บป่วยตามความเป็นจริง จนเกิดปัญญาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และบรรลุพระอรหันต์ในท่านอน เรื่องนี้แสดงว่าแม้ท่านอนก็เป็นทางตรงสู่ความหลุดพ้นได้ ไม่ใช่เพียงการพักผ่อน แต่คืออริยสัจที่เกิดขึ้นบนเตียง หลวงพ่อชาเคยกล่าวว่า นอนก็รู้ว่านอนแค่นี้พอแล้ว อย่าไปดูถูกตัวเอง หลวงพ่อประโมทสอนว่า การมีสติแม้ขณะหลับก็คือบุญใหญ่ เพราะมันจะติดเป็นนิสัย ใจจะรู้ตัวเองได้ง่ายขึ้นทุกวัน พระอาจารย์สมภพย้ำว่า อย่ากลัวความเกียจคร้าน เพียงแต่ใช้มันเป็นทางเข้าหาธรรมะก็พอ นี่คือการสอนที่ตรงกับคนยุคนี้ที่ไม่ต้องฝืนเกินกำลัง แต่เริ่มจากเล็กๆที่ใกล้ตัวที่สุด งานวิจัยด้านจิตเวชยืนยันว่า Mindfulness Based Stress Reduction MBSR ที่ทำก่อนนอน ลดอัตราภาวะซึมเศร้า ช่วยให้นอนหลับสนิทมากขึ้น เพิ่มการทำงานของคลื่นสมองอัลฟา Alpha Waves ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพักผ่อนอย่างลึก นั่นหมายความว่า แม้คุณไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมสายเคร่ง แต่การนอนภาวนาแบบง่ายๆ ก็คือการบำบัดจิตใจที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ การนอนภาวนาเหมือนฝากเงินในธนาคารทุกคืน คนที่ไม่ภาวนาเลย ใช้ชีวิตเหมือนใช้เงินไปวันๆ ไม่เคยเก็บ คนที่ภาวนาก่อนนอน แม้เก็บเล็กน้อย แต่สะสมทุกคืน วันหนึ่งก็กลายเป็นทรัพย์ใหญ่ จิตที่ได้ฝึกทุกคืน แม้สั้นเพียงไม่กี่นาที ก็สะสมพลังสติปัญญา จนถึงวันที่ต้องใช้จริง มันจะปกป้องคุณ เพราะฉะนั้น อานิสงส์ของการนอนภาวนาไม่ใช่แค่ทำให้นอนหลับง่าย แต่มันคือการชำระใจทุกคืน การสร้างสุขทั้งขณะนอนและตื่น การปลูกสติให้ติดตัวในชีวิตประจำวัน และสำคัญที่สุด คือการรับประกันว่าถ้าตายขณะนั้น ใจคุณจะไม่ตกต่ำ คืนนี้อย่าเพียงนอนเฉยๆ แต่ให้นอนอย่างนักภาวนา เพื่อให้เตียงนอนเป็นบันไดสู่สุคติ อุปสรรคและวิธีแก้ ฉบับคนขี้เกียจ คุณเคยนอนภาวนาแล้วหลับไปก่อนจะได้รู้อะไรไหม หรือบางทีก็นอนแล้วคิดไม่หยุด ฟุ้งซ่านจนเครียดกว่าเดิม นี่แหละ คืออุปสรรคของการภาวนาในท่านอน แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะทุกปัญหามีทางแก้ และบางที อุปสรรคเหล่านี้เองแหละ คือครูผู้ยิ่งใหญ่ของเรา อุปสรรคที่หนึ่งง่วงจนดับสติ คนส่วนใหญ่พอนอนภาวนา ไม่กี่นาที สติก็ดับไปพร้อมความง่วง บางคนถึงกับคิดว่า แบบนี้เสียของหรือเปล่า พระอรรถกถาอธิบายว่า ความง่วง ถีนมิทธะ เป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้าที่ปิดกั้นปัญญา แต่สิ่งสำคัญคือ การรู้ทันความง่วง นั่นแหละคือสติแล้ว วิธีแก้ ถ้าใจเริ่มง่วง ให้เปลี่ยนจากรู้ลมหายใจ มารู้คำสั้นๆ เช่น รู้อยู่อยู่ หรือสวดมนต์เบาๆในใจเช่น พุทโธ พุทโธ ถ้ายังง่วงมาก อาจเปลี่ยนท่านอนเป็นตะแคงขวา จะช่วยลดอาการจม หลวงพ่อชาเคยสอนว่า ง่วงก็รู้ว่าง่วง นั่นก็คือภาวนาแล้ว อุปสรรคที่สอง ฟุ้งซ่านคิดไม่หยุด บางคนนอนภาวนาแล้ว ยิ่งคิด ยิ่งไหลไปเรื่องเก่า เรื่องใหม่ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องรักจนไม่เห็นทางออก พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ฟุ้งซ่านก็เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง ในบรรดานิวรณ์หัวใจคือ อย่าไปด่าว่าตัวเอง เพราะแค่รู้ว่า ฟุ้งแล้ว นั่นก็คือสติ วิธีแก้ ถ้าความคิดแรงมาก เปลี่ยนมารู้ร่างกาย เช่น ความหนักเบาของตัวที่นอนอยู่ หรือความอุ่นเย็นบนผิว ถ้าความคิดยังไม่หยุด ให้บอกตัวเองเบาๆ คิดก็เป็นธรรมะ ใจจะไม่กดดัน หลวงพ่อปราโมทย์เคยย้ำว่า ไม่ต้องห้ามความคิด ให้รู้ว่ามันคิดแล้วกลับมาใหม่ อุปสรรคที่สามเบื่อ หลายคนทำได้ไม่กี่คืนก็รู้สึกว่า มันง่ายเกินไป ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สุดท้ายก็เลิกทำ แต่จริงๆแล้ว ความเบื่อก็คือเวทนาที่ต้องรู้ทัน ถ้าเรารู้ว่านี่คือความเบื่อ ใจจะไม่ถูกครอบงำ วิธีแก้ เพิ่มความหลากหลาย เช่น ก่อนนอนฟังพระสูตร หรือธรรมเทศนาสั้นๆ แล้วค่อยนอนภาวนา หรือเปลี่ยนจากคำบริกรรมพุทโธ มาใช้อานาปานสติหรือเมตตาภาวนาสลับบ้าง พระอาจารย์สมภพสอนว่า แม้ความเบื่อก็เป็นธรรมะ ถ้ารู้ทันมันก็ไม่ใช่ศัตรู เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นครู ลองมองอีกมุมหนึ่ง ทุกอุปสรรคไม่ใช่สิ่งขัดขวาง แต่คือเครื่องชี้ทาง ง่วงสอนให้รู้จักความไม่เที่ยงของพลังชีวิต ฟุ้งซ่านสอนให้เห็นจิตที่วิ่งไปเองไม่ใช่ตัวเรา เบื่อสอนให้เข้าใจว่าสุขทุกข์ก็เป็นของไม่ยั่งยืน เหมือนการออกกำลังกาย ถ้าไม่มีแรงต้าน กล้ามเนื้อก็ไม่แข็งแรง การนอนภาวนาก็เช่นกัน ถ้าไม่มีอุปสรรคจิตก็จะไม่เติบโต งานวิจัยเรื่อง Mind Wandering ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่ามนุษย์ใช้เวลามากกว่า 47% ในการคิดฟุ้งเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ปัจจุบัน และนั่นสัมพันธ์กับความทุกข์ แต่การเจริญสติแม้เพียงสั้นๆก่อนนอน จะรีเซ็ตวงจรความฟุ้งซ่าน ทำให้สมองปล่อยสารความสุข เซโรโทนินและโดพามีนมากขึ้น นั่นหมายความว่า แม้คุณจะเจอฟุ้งซ่าน เบื่อ หรือง่วง ถ้ารู้ทัน มันก็เปลี่ยนเป็นยาใจแทนได้ อุปมา การนอนภาวนาก็เหมือนการเรียนขับรถ ตอนแรกคุณจะส่ายไปมา เผลอหลับ เผลอคิด แต่ทุกครั้งที่รถเกือบหลุดทาง คุณจับพวงมาลัยกลับมา นี่แหละคือการฝึก วันหนึ่ง คุณจะขับได้เองโดยไม่ต้องพยายาม สติที่รู้ทันอุปสรรคก็เหมือนทักษะที่ติดตัวไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้น อย่ากลัวอุปสรรคของการนอนภาวนา ง่วงก็รู้ว่าง่วง ฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้ง เบื่อก็รู้ว่าเบื่อ ทุกอย่างคือธรรมะ ถ้ารู้ทัน แม้ความขี้เกียจก็กลายเป็นเส้นทางสู่การตื่นรู้ได้ จากขี้เกียจสู่วิมุตติ เป็นไปได้ไหมครับ ว่าความขี้เกียจจะกลายเป็นประตูสู่พระนิพพาน ใช่แล้ว สิ่งที่คุณเรียกว่าความเกียจคร้านอาจเป็นเครื่องเตือนให้คุณหยุดวิ่ง หันกลับมา รู้ตัว และเริ่มเดินทางภายใน คืนนี้ เราจะพาคุณไปเห็นว่า แม้เริ่มต้นจากความขี้เกียจ ก็ยังพาไปถึงวิมุตติได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธคนขี้เกียจ พระพุทธองค์สอนว่าธรรมะนั้นเปิดสำหรับทุกคน ไม่ว่าผู้เพียรหรือผู้เกียจคร้านในพระสูตรหลายแห่งเช่นมหาสติปัฏฐานสูตร พระองค์ตรัสชัดว่าไม่ว่าคุณจะเดินยืนนั่งหรือนอน ขอเพียงมีสติก็ชื่อว่าภาวนาแล้ว นี่คือความเมตตาอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องขยันเท่ากัน แต่ให้ทางออกที่เหมาะกับกำลังของแต่ละคน และถ้าคนขี้เกียจเริ่มจากการนอนภาวนา ก็เท่ากับเดินเข้าประตูธรรมแล้ว จากการนอนสู่การเห็นธรรม การนอนภาวนาอาจดูเหมือนเล็กน้อย แต่เมื่อทำบ่อยๆ มันจะซึมซับเป็นนิสัย คืนแรกคุณอาจแค่รู้ลมหายใจก่อนหลับ คืนต่อมาคุณอาจรู้ทันความฟุ้งซ่าน หลายสัปดาห์ต่อมาคุณจะตื่นขึ้นมาแล้วใจยังรู้สึกตัว นี่แหละ คือการฝึกสติในชีวิตจริง เมื่อสติค่อยๆมีกำลัง ปัญญาก็เริ่มเห็นไตรลักษณ์ ว่ากายนี้ไม่เที่ยง ใจก็ไม่เที่ยง ความคิดก็ไม่ใช่เรา และตรงนี้เองที่ความขี้เกียจไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเวทีให้ปัญญาเกิดขึ้น เรื่องเล่าจากพระอรหันต์บรรลุในท่านอน ในอรรถกถามีบันทึกว่าพระเถระผู้หนึ่งอาพาธหนักจนไม่สามารถนั่งสมาธิได้ ท่านจึงอาศัยท่านอนเป็นที่ตั้งของสติ พิจารณากายเวทนาจิตธรรมตามความเป็นจริง ในที่สุดเมื่อเห็นชัดว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรา สิ่งนี้ไม่ใช่ของเรา ท่านก็บรรลุพระอรหันต์ในท่านอน เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าวิมุตติไม่ได้ขึ้นกับท่านั่งหรือท่ายืน แต่มาจากสติและปัญญาที่เกิดขึ้นแม้ในอิริยาบถนอน หลวงพ่อชาเคยกล่าวว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ถ้ามีสติมันก็คือสมาธิทั้งนั้น นอนก็รู้ว่านอน นี่ก็พอแล้ว หลวงพ่อปราโมทย์สอนว่า แม้แต่ความขี้เกียจ ถ้าเรารู้ทัน มันก็เป็นธรรมะเหมือนกัน พระอาจารย์สมภพเคยย้ำว่า ให้น้อมจิตไปกับพุทโธ จนหลับไป ตื่นขึ้นมาจะพบว่าใจยังสว่างอยู่ นี่แหละคือการภาวนา ไม่ว่าคุณจะขยันหรือขี้เกียจ นี่คือบทพิสูจน์ว่า แม้ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ก็ยืนยันตรงกันว่าเส้นทางธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับท่า แต่อยู่ที่การรู้ทันจิต นักประสาทวิทยาพบว่าการทำสมาธิสั้นๆก่อนนอน สามารถปรับวงจรสมอง Default Mode Network ให้เข้าสู่โหมดสงบ ลดการหมุนวนของความคิด ซึ่งสอดคล้องกับที่พระพุทธองค์สอนว่า จิตที่สงบจะเห็นตามจริงง่ายขึ้น ดังนั้นการนอนภาวนา คือสะพานเชื่อมระหว่างพระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ มันทั้งเยียวยากายและเปิดทางให้ปัญญา จากความขี้เกียจสู่พลังแห่งการปล่อยวาง ลองคิดดู ความขี้เกียจคือการไม่อยากทำอะไร ถ้าเรารู้ทันตรงนี้ มันใกล้เคียงกับการวาง คนขยันเกินไปอาจติดในความอยากผลลัพธ์ คนขี้เกียจถ้ารู้ตัวกลับวางได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำ ความวิมุตติในทางพุทธศาสนาคือการปล่อยวางอุปาทาน ดังนั้นคนขี้เกียจที่เรียนรู้การวางใจอย่างถูกต้องอาจเข้าถึงวิมุตติได้รวดเร็วเกินคาด การภาวนาเหมือนการเดินขึ้นเขา คนขยันเดินก้าวเร็ว ใช้แรงมาก คนขี้เกียจเดินช้า แต่ถ้าไม่หยุดเขาก็ไปถึงยอดได้เหมือนกัน เพราะหัวใจไม่ใช่ว่าคุณจะเดินเร็วหรือช้า แต่คือเดินไปในที่ที่ถูกต้อง การนอนภาวนาคือการเริ่มต้นก้าวแรกที่แม้จะช้าแต่แน่นอน ทั้งหมดนี้คือการเดินทางจากความขี้เกียจ สติ ปัญญา วิมุตติ พระพุทธเจ้ามิได้ให้ธรรมะแก่เฉพาะผู้ขยัน แต่ทรงเปิดประตูให้ทุกคน แม้คุณจะเป็นเพียงคนขี้เกียจบนเตียงนอน ถ้าคุณรู้ลมหายใจ รู้ความคิด รู้ความง่วง รู้ความเบื่อ นั่นคือการภาวนาแล้ว และวันหนึ่ง มันจะพาคุณไปสู่การรู้แจ้ง เห็นธรรม และถึงความหลุดพ้นได้จริง ขอให้ทุกคืนของคุณไม่ใช่เพียงการนอน แต่เป็นการก้าวเข้าสู่ความตื่นรู้ แม้คุณจะเริ่มจากความขี้เกียจ แต่ขอให้ลงเอยที่ความวิมุตติ ถ้าซีรีส์นี้มีคุณค่า ฝากกดแชร์ กดหัวใจ หรือคอมเมนต์คำว่า เห็นธรรม เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังเดินทางไปด้วยกันกับเรา